เมราเข้ามาพบภรรยาชายแปลกหน้า และเธอก็ดูเป็นมิตรเอามากๆ ซึ่งเธอมีชื่อว่าลีอา ส่วนชายแปลกหน้าชื่อจอห์น จอห์นสันนิษฐานว่ารถของเมราน่าจะถูกนายอำเภอลากไปตอนที่เธอลงไปที่แม่น้ำโร และจะพาเธอไปส่งที่โรงแรมในเมือง ลีอา เธอจึงบอกว่าจะให้เธอไปพักที่โรงแรมสกปรกแบบนั้นได้ยังไง ลีอาเธอจึงชวนให้เมราพักที่นี่กับพวกเขาในคืนนี้ ก่อนที่จอห์นจะพาเมราไปดูห้องนอนของเธอ เย็นนั้นพวกเขาทานอาหารมื้อเย็นด้วยกันอย่างอารมณ์ดี ลีอาเธอจึงถามเมราว่า เธออยากจะโทรหาคนที่บ้านหรือเปล่า เผื่อพวกเขาจะเป็นห่วง ซึ่งเมราเธอก็บอกว่าไม่มีใครเป็นห่วงเธอหรอก ก่อนที่ลีอาจะขอให้เมราช่วยหยิบจานส่งให้เธอหน่อย เมราเผลอทำจานแตก เธอขอโทษและพยายามจะเก็บมัน แต่ลีอาเธอก็บอกให้ปล่อยมันไว้แบบนั้น เธอหยิบเศษจานออกจากมือของเมราจนบาดมือเธอเป็นแผลขนาดใหญ่ ซึ่งจอห์นก็ได้เดินเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ลีอาเธอจึงฟ้องจอห์นว่าเมราทำตัวเอง ก่อนที่พวกเขาจะช่วยกันดูแผลให้เมรา ลีอาหยิบเข็มกับด้ายมาด้วย เพื่อเย็บแผลให้เธอ นั่นทำให้เมราโวยวายยกใหญ่ว่าให้พาเธอไปหาหมอ แต่ลีอาเธอก็บอกให้จอห์นจับเมราเอาไว้ และเธอก็เย็บบาดแผลสดๆให้เมราจนเสร็จ ก่อนที่เมราเธอจะสลบไป